ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ สี่ ตำบลนาบินหลา อำเภอเมือง จังหวัดตรัง มีพื้นที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ได้จัดตั้งขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง และกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้จัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ณ โรงเรียนวิเชียรมาตุสาม อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เพื่อเป็นศูนย์ให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม และเตรียมความพร้อมเพื่อการส่งต่อ พัฒนาศักยภาพเบื้องต้นให้กับผู้พิการ เป็นศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ประสานการจัดการเรียนรวม ฝึกอบรม และพัฒนาบุคลากร เป็นศูนย์วิชาการเพื่อการวิจัยและพัฒนา โดยเปิดให้บริการเตรียมความพร้อม แก่คนพิการทุกประเภท ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สี่ จังหวัดตรัง ดำเนินงานภายใต้หลักการของการเพิ่มโอกาส ให้คนพิการในเขตพื้นที่บริการ ได้เข้าถึงบริการทางการศึกษา และจัดการศึกษาสำหรับคนพิการได้อย่างมีคุณภาพ ดังวิสัยทัศน์ องค์กรแห่งคุณภาพ ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม
เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพ ดิฉันนางสาวซิติญา รอดรวยรื่น รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาบริหารการศึกษา วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้อำนวยการ อังสนามากมูล ท่านรองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสี่ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดหรือหลักการในการบริหารสถานศึกษา ในด้านการครองตน ครองคน และก็ครองงานนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอังสนามากมูลนะคะ รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษาสี่จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งในหลักของการทำงานของตนเองนะคะ ซึ่งจะเป็นการใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็หลักของพระพุทธศาสนาที่ตนเองนับถือนะคะ มาประยุกต์ใช้ในการบริหารงานนะคะ ซึ่งในองค์ประกอบในการทำงานน่ะมีจะมีสามองค์ประกอบก็คือมีตัวผู้บริหารเองนะคะ ตัวเพื่อนร่วมงานแล้วก็งานที่เราต้องการบริหารนะคะ ดังนั้นหลักการที่ว่าจะมาช่วยได้ดีที่สุดก็คือการครองตนครองคนแล้วก็ครองงานนะคะ ทีนี้การครองตนของตนเองอันดับแรกสุดก็คือ การที่จะครองตนให้ได้ดีที่สุดก็คือการดูแลครอบครัวนะคะ ครอบครัวของเราซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่นะคะ แล้วก็พี่น้องนะคะจะต้องมีความสุขนะคะ และที่สำคัญที่สุดก็คือครอบครัวของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสี่จังหวัดตรังนะคะ ซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยมาร่วมในการทำงาน ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการพนักงาน แล้วก็พี่เลี้ยงเด็กพิการเนี่ยประมาณ เก้าสิบเอ็ด คนนะคะ ทั้งทั้ง เก้าสิบเอ็ด คนเนี่ยแต่ละคนก็พื้นฐานชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้น้องๆเหล่านี้เป็นครอบครัวของเราครอบครัวเดียวกันให้มีความสุขนะคะ ถึงจะบริหารงานได้ดีนะคะ อันที่สองก็คือต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเป็นสุขภาพกายหรือว่าสุขภาพจิตนะคะ ถ้าวันไหนที่มีเรื่องที่เครียดๆขึ้นมาเนี่ย ก็จะใช้วิธีการออกกำลังกายนะคะ อาจจะไปฟังเพลง หรือว่าจะไปเล่นกับสุนัขแมวที่ตัวเองเลี้ยงไว้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ได้จริงๆเราก็คิดว่าช่างแม่งมันเลยนะคะ นอนหลับไปความทุกข์ต่างๆมันก็หายตื่นมาเราก็สดใสพร้อมที่จะทำงานต่อนะคะ หลักที่สามก็คือใช้หลักของพระพุทธศาสนาก็คือศีลห้านะคะ ซึ่งตัวเองเนี่ย เป็นพุทธศาสนิกชนนะคะ ก็จะยึดหลักศีลห้าในการทำงาน แล้วก็ในการดำรงชีวิตทุกอย่างเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นการพูดเท็จอะค่ะ การพูดเท็จเนี่ยเราพูดโกหก พูดเท็จ พูดกี่หน ใครถามก็ตอบไม่ถูก เพราะจำไม่ได้ว่าเท็จไปกี่หนนะคะ แต่ถ้าเราพูดความจริงอะ พูดกี่หน กี่หนเราก็จำได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็การที่เราพูดดี ทำดี คิดดีนะคะ ไม่พูดเท็จเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีกับตัวเองด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ก็ใช้หลักฮิริโหตปะนะคะ ความละอายแล้วก็เกรงกลัวต่อบาปนะคะ ในการที่เราจะทำบาป หรือว่าทำความดีสักครั้งเนี่ย เราก็ต้องคิดว่า เออ ทำไปแล้วเนี่ย มันจะมีผลตอบสนองต่อเราไหม เวรกรรมมันมีจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ย เราไม่ต้องรอเวรกรรมในชาติหน้านะคะ ชาตินี้ก็สามารถที่จะ ส่งผลกรรมกับการที่เรากระทำมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักของการครองตนที่ตัวเองได้ปฏิบัติมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นการครองตนนะคะ ครองตนเนี่ยก็คือในองค์กรของเรานี้มีคนเยอะและก็หลากหลายประเภทนะคะ ซึ่งในการทำงานในแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องดูบุคลากรให้เหมาะสมกับงานที่เราจะต้องการความขอช่วยจากน้องๆนะคะ ซึ่ง ในการทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีการ พูดดีนะคะ พูดดีจะขอช่วยน้องๆก็ต้องพูดดีๆ คิดดีๆกับเขานะคะ เขาก็จะรู้นะคะว่าเราพูดดีคิดดีแล้วก็ทำดีนะคะ ไม่พูดคำหยาบ จะใช้จะขอช่วยน้องๆก็พูดดีๆ รับรองได้งานที่ศูนย์เขตสี่นี้ทำได้เต็มที่ทุกคนเลย แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ในส่วนของส่วนรวมขององค์กรนะคะ เราก็จะมีขององค์กรคุณธรรมนะคะ ซึ่งในการที่จะทำให้เป็นองค์กรคุณธรรมนั้น ทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมช่วยกันคิดนะคะ ซึ่งองค์กรคุณธรรมของศูนย์เนี่ยทุกคนจะต้องปฏิบัติตามกันอย่างเคร่งครัดนะคะ ก็คือเรื่องของซื่อสัตย์ใส่ใจตรงเวลารู้หน้าที่นะคะ ซึ่งทุกคนในศูนย์การศึกษาพิเศษเขตสี่จังหวัดตรังเนี่ยก็จะต้องมีการปฏิบัติตามกติกาของเราอย่างเคร่งครัดนะคะ ไม่มีใครมาสายนะคะ รู้จักหน้าที่ของตัวเอง พอถึงเวลาที่จะดูแลเด็กก็มาปฏิบัติตามหน้าที่เวรของตัวเอง เวลาสอนก็ไม่เข้าสายนะคะ ทุกคนรู้หน้าที่นะคะ ซึ่ง ทุกอย่างเนี่ยถ้าเราเอาเอาน้องเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็งานที่เราปฏิบัตินะคะ มาประกอบกันนะคะ เอาใจใส่เขาสักหน่อยหนึ่งนะคะ งานต่างๆก็จะ เกิดผลสำเร็จขึ้นมาตามที่เราต้องการนะคะ ต่อไปนะคะการครองงานนะคะในการบริหารเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายเทคนิคหลากหลายวิธีการที่เราจะบริหารงานนะคะซึ่งเราจะต้องบริหารให้เข้ากับแต่ละคนงานแต่ละฝ่ายซึ่งงานสี่ฝ่ายเนี่ยตัวเองก็จะต้องเป็นคนที่รับผิดชอบทั้งหมดเพราะมีรองอยู่คนเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องดูงานให้ตรงกับความสามารถของน้องๆแต่ละคนเราจะต้องรู้ว่าคนนี้มีความสามารถอะไรนะคะงานมันถึงจะสำเร็จนะคะทีนี้ในการทำงานเนี่ยเราก็ต้องใช้หลักของ พี พี ซี เอ ของ Deming นะคะแล้วทำเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนนะคะจากนั้นก็จะมานั่งคุย เอ อาร์ กันนะคะว่าปัญหาอุปสรรคมันมีอยู่ตรงไหนนะคะแล้วเราก็มามีการปรับใช้ต่อไปนะคะให้มันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งปัจจุบันนี้น้องๆที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมของแต่ละคนนะคะซึ่งน้องๆได้มีการนั่งคุยกันในชั้นเรียนนะคะมีการ พี แอล ซี กันในระหว่างชั้นเรียนของตัวเองนะคะแล้วก็ได้มีการพัฒนาเด็กจนเป็นนวัตกรรมของห้องเรียนนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราบริหารแล้วก็มีความสุขเด็กๆก็มีความสุขนะคะผู้ปกครองก็มีความสุขนะคะซึ่งสุดท้ายนะคะสุดท้ายเป็นบทสรุปว่าผู้บริหารก็จะต้องมีการทบทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะทบทวนการทำงานของตัวเองว่าตัวเองทำได้ดีแล้วหรือยังมีอันไหนบ้างที่สถานศึกษาที่ยังไม่ได้พัฒนานะคะมีตรงไหนบ้างน้องๆยังต้องมีการปรับกันอีกต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเด็กนักเรียนนี่ได้รับผลประโยชน์อะไรได้บ้างมีการพัฒนาหรือเปล่านะคะเราก็ต้องมีการมามองย้อนดูตัวเองเพื่อให้สถานศึกษาของเราได้มีการพัฒนาไปเต็มศักยภาพนะคะ ก็ ก็อย่างน้อยก็ได้เป็นสิ่งที่น้องๆรุ่นใหม่นะคะเป็นผู้บริหารยุคใหม่เนี่ยก็จะได้นำไปใช้หรือว่าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันบ้างนะคะเพราะต่อไปในอนาคตข้างหน้าน้องๆทุกคนนะคะก็จะเป็นผู้บริหารที่ดีของประเทศชาติต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ